ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ ก็เป็นประจำนะครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมนะครับคุณผู้ฟังครับ ซึ่งเป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็จะชวนอาจารย์คุยในเรื่องราวของประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนให้ความสนใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะฮะก็มีประเด็นที่ฮอตๆกันอยู่นะครับในสังคมนะฮะก็อาจจะแอบถามอาจารย์ถึงเรื่องราวของข่าวคราวคดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ได้ <laughs> เข้าไปเขาเรียกว่าพัวพันกับแวดวงที่เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่นี้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เรียกดิฉันว่าบอสปู <chuckles> ล้อเล่นนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับอาจารย์ครับแหม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเรียกใครว่าบอสเลยนะคะเพราะว่ากลัวจะเป็นลางร้าย <chuckles>
ใช่ครับแล้วก็ไม่กล้าให้ใครเรียกว่าบอสด้วย ใช่ครับอาจารย์ครับ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นของเรากันดีกว่าครับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของ
ค่ะ
AI นะครับหรือว่า Artificial Intelligence นะครับประเด็นเรื่องของ AI ครับอาจารย์เราพูดกันมาเราคุยกันมาเนี่ยผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีที่เราพูดถึง AI แต่ว่าพอมาในช่วงเนี้ยนะครับอาจารย์ครับปีเนี้ยในช่วงปลายปีเนี่ยรู้สึกว่าในการทำงานของ AI เนี่ยนะครับเราจะเห็นการทำงานของเขาเนี่ยเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรา มองแล้วครับว่าถ้า AI มาเนี่ยนะครับเราเคยคุยกันแล้วแหละว่า AI มาเนี่ยบางทีเนี่ยมนุษย์หรือว่าคนเราเนี่ยอาจจะตกงานแน่ๆเลยทีเดียวนะครับประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วครับอาจารย์ครับจากเมื่อก่อนนี้เราอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นลางๆแล้วครับว่าบางอาชีพเนี่ยอาจจะมี AI เข้ามาแทนที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ตั้งแต่ Tesla นะคะได้เปิดตัว Optimus 2 นะคะ
ครับ
หุ่นยนต์ค่ะที่เคลื่อนไหวนะคะได้คล้ายมนุษย์เลยค่ะคุณเอ แล้วก็แทนที่ฟังก์ชันด้วยการทำงานที่ซับซ้อนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังสามารถที่จะเดินได้อีกด้วยแถมยังพูดคุยโต้ตอบกับเรา แล้วก็ช่วยเราในงานต่างๆได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็ทำให้ผู้คนค่ะก็หันมาสงสัยกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย AI ค่ะ จะมาแทนที่นะคะการทำงานของมนุษย์ได้หรือไม่นะคะ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันค่ะธุรกิจบางแห่งนะคะก็เริ่มต้นนะคะที่จะมีการใช้ AI ค่ะเพื่อเข้ามาช่วยนะคะในการทำงานแล้วค่ะเช่นการประกาศรับสมัครงานนะคะการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
การสร้างแคมเปญตลาดค่ะแล้วก็ผลการศึกษานะคะก็พบว่า บริษัทต่างๆค่ะก็เริ่มมาใช้ AI มากขึ้นค่ะเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็เพิ่มผลกำไรด้วย
ครับ
แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะไม่สามารถมีบริษัทนะคะที่มีนวัตกรรมได้เลยค่ะหากคุณเนี่ยไม่ใช้เทคโนโลยี AI เหล่านี้ค่ะอย่างจริงจังนะคะซึ่งคนที่พูดเนี่ยนะคะก็คือจอห์นเกรแฮมค่ะศาสตราจารย์ด้านการเงินนะคะจากมหาวิทยาลัยดูคนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการด้านวิชาการของ
อืม ครับ ครับ
CNN ด้วยค่ะ
ครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเข้าใจคำว่า AI เนี่ยมันเป็นแค่หุ่นยนต์หุ่นยนต์มันไม่มีเขาเรียกว่าการคิดเองต้องให้เราเนี่ยป้อนโปรแกรมอะไรต่างๆนานาเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าพูดถึง AI นะครับอาจารย์ครับแค่เขารู้ว่าเราสนใจอะไรหรือว่าเราต้องการอะไรเนี่ยนะครับเรามีแค่ประโยคบางประโยคเนี่ยเขาสามารถที่จะทำต่อเนื่องให้เราจนเสร็จสมบูรณ์ได้เลยนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จากผลสำรวจนะคะก็พบว่าค่ะธนาคารนะคะ
ครับ
ใช้ค่ะถึง 32%เลย
โอ้โฮ
ก็คือใช้ AI ค่ะในการวิเคราะห์นะคะในการให้กู้ยืมเงินค่ะไม่ว่าจะเป็นแผนเล็กหรือว่าแผนใหญ่นะคะแล้วก็ทดืแทนที่การทำโดยมนุษย์นะคะซึ่ง
อ ม
ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็สุ่มเสี่ยงเนาะกับการใช้ดุลพินิจนะคะแล้วบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันได้ด้วย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารบางรายค่ะก็หันมาใช้
ครับ
AI นะคะทดแทนนะคะการทำงานของมนุษย์ค่ะแล้วก็เกือบ 60%ค่ะของบริษัทนะคะในสหรัฐอเมริกานะคะเขาบอกว่าได้พึ่งพานะคะไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะคะอุปกรณ์นะคะแล้วก็เทคโนโลยีค่ะรวมไปถึง AI นะคะ
ครับ
ในการทำงานที่ทดแทนการทำงานที่เคยทำงานโดยพนักงานที่เป็นมนุษย์ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่ามีเหตุผลหลายประการเลยค่ะที่คนเนี่ยนะคะหันมาใช้
อืม
AI ค่ะ
ครับ
ก็คือ1คือไม่ต้องมีแบบวันลาวันหยุดวันป่วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องใช้โปรโมชันนะคะแล้วก็
อื ม ครับ
ไม่ต้องใช้แรงจูงใจ incentive ต่างๆค่ะ
ครับ
ในการทำงานนะคะแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วยนะคะแต่ก็อาจจะจ่ายค่า
<laughs> ครับ
Research and Development นะคะสำหรับผู้ที่พัฒนา
อืม
AI ขึ้นมาค่ะ
ครับ
นอกจากนี้เขาก็บอกว่า AI เนี่ยค่ะช่วยเพิ่มผลผลิตของเขานะคะถึง 49% แล้วก็ลดต้นทุนแรงงานนะคะถึง 47% ค่ะแล้วก็ทดแทนพนักงานเนี่ยถึง 33%ด้วยกันค่ะแล้วหลายๆคนนะคะก็บอกว่า หลายๆตำแหน่งนะคะก็อาจจะต้องสูญเสียค่ะให้กับ AI นะคะโดยเฉพาะงานที่เป็นงานแบบ
ครับ
unskill นะคะหรือว่าในโรงงานค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็พบว่าในเยอรมันนะคะก็
อืม
มีการใช้เครื่องจักรกลค่ะที่เป็นหุ่นยนต์ค่ะคุณเอมาพัฒนานะคะ
ครับ อืม
แทนแรงงานก่อสร้างด้วย
โอ้
เวลาก่ออิฐเนี่ยนะคะก็จะก่อได้ตรงเป๊ะไม่มีเบี้ยวไม่มีเอียงนะคะหมดปัญหาเรื่องการมีปัญหากับผู้รับเหมาหรือว่าแรงงานที่ทำหน้าที่ก่อสร้างนะคะนอกจากนี้นะคะถ้าเจอเศษส่วนอิฐส่วนไหนที่เกินมานะคะก็สามารถเจียให้เท่ากันได้ทันทีเลยค่ะด้วยระบบเลเซอร์นั่นเอง
ครับ อืม โอ้แล้วพูดถึงอาจารย์ครับถ้าเกิดที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการที่นำ AI เนี่ยมาเป็นตัวที่ก่อสร้างแทนมนุษย์เนี่ยนะฮะผมมองแล้วเนี่ยมันน่าจะประหยัดในเรื่องราวของทรัพยากรนะฮะอย่างวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าใช้คนในการก่อเนี่ยนะฮะหรือว่าอย่างก่ออิฐก่อกำแพงขึ้นมาสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับอาจารย์ครับคนเนี่ยบางทีเรื่องของการตวงปูนมาในการที่จะก่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ปูนในปริมาณที่ไม่เท่ากันแต่ว่า AI เนี่ยเขาคำนวณแล้วนะฮะอาจารย์ครับว่าต้องเท่านี้เท่านี้เราก็สามารถที่จะคำนวณต้นทุนในส่วนของการที่เราจะใช้วัตถุดิบต่างๆได้ง่ายขึ้นเลยนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเทคโนโลยี
อืม
AI นะคะที่ใช้ในการคำนวณนะคะก่อนที่จะมีการก่อสร้างด้วยว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือไม่นะคะ
ครับ อืม
ที่เขาเรียกว่า Digital Twin นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างอะไรโครงการใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะที่เรียกว่า
ครับ ครับ
Digital Twin เนี่ยนะคะ เข้ามานะคะทำเป็นภาพกราฟิกก่อนนะคะแล้วก็ดูซิว่ามันมีข้อเสียข้อบกพร่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ก่อนที่จะมีการทำการสร้างจริงๆค่ะซึ่งก็ช่วยลดความเสี่ยงนะคะถึงข้อผิดพลาดจากการก่อสร้างด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเราไปที่จีนนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการพัฒนาหุ่นยนต์นะคะเข้ามาแทนมนุษย์นะคะในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เป็นหุ่นยนต์นะคะคนที่เสิร์ฟอาหารนะคะหรือว่าหุ่นยนต์ที่ทำกาแฟ
ครับ
นะคะเป็นบาริสต้าแทนคนนะคะแล้วก็สามารถทำลวดลายนะคะในกาแฟลาเต้เนี่ยได้อย่างงดงาม
อ๋อ
ดีกว่าคนบางคนอีกด้วยซ้ำไปนะคะที่เป็นบาริสต้านะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการพัฒนานะคะตลาดทางด้านของโดรนค่ะในการส่งนะคะของค่ะแล้วก็ส่งอาหารค่ะ
ครับ เออ
นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาในเรื่องของรถยนต์นะคะที่ไร้คนขับค่ะทำการส่งของนะคะแล้วก็ทำการรับส่งคนด้วยซ้ำไปค่ะคุณเอ
โอ้โฮก็ถือว่าจะมาแทนที่หลายๆอาชีพเลยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้คุยมายกตัวอย่างมาแน่นอนล่ะอาจจะเป็นแรงงานที่อาจจะไม่ใช่แรงงานที่ต้องใช้ skill สูงนักนะครับอันเนี้ยโอเคอาจจะมาทดแทนได้อย่างชัดเจนเห็นภาพแต่เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยนะครับทั้งวิศวกรเขียนแบบเอยสถาปนิกเอยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ โชเฟอร์ที่มีอาชีพขับรถอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถสาธารณะเนี่ยนะครับโอ้โฮหายไปเยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้นะคะ McKinsey Global Institute นะคะก็กล่าวว่ามีการยอมรับค่ะว่ามีการนำ AI เนี่ยไปใช้นะคะโดยระดับเฉลี่ยเนี่ยทั่วโลกนะคะถึง 13 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะ
ครับ
แล้วก็ภายในอนาคตอันใกล้นะคะปี 2030 นี้ค่ะก็จะมีการใช้ AI นะคะเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ยอดนะคะบริษัทนะคะ AI ค่ะก็จะทำรายได้นะคะถึง 16% ของ GDP เลยด้วยกันนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็พบว่านะคะมีรายงานนะคะว่าในอนาคตค่ะก็จะมีการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะคะที่มีศักยภาพค่ะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่จะมาทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะคะมีการพัฒนามากที่สุดเท่าที่เราเคยพัฒนามาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
AI เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะมาทำงานค่ะอย่างที่คุณเอบอกนะคะแทนที่อาชีพของมนุษย์ได้เช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยภายในปี
ครับ
2030 ค่ะ AI เนี่ยก็อาจจะแทนที่งานนะคะเทียบเท่ากับตำแหน่งงานนะคะถึง 300 ล้านงานค่ะที่ทำงานแบบ
โอ้โฮ
full time ด้วยนะคะหรือว่าทำงานแบบเต็มเวลาค่ะแล้วก็อาจจะแทนที่นะคะตำแหน่งงานถึง1ใน4นะคะของพนักงานในสหรัฐแล้วก็ในยุโรปด้วยค่ะแต่นั่นก็อาจจะหมายถึงการสร้างงานใหม่นะคะแล้วก็การเพิ่มผลิตภาพอย่างมากเลยในมูลค่ารวมของสินค้าค่ะแล้วก็บริการที่ผลิตได้จากทั่วโลกนะคะต่อปีเนี่ยได้ถึง
ครับ
7%ด้วยกันค่ะ
ครับ
เขาบอกว่า2ใน3ค่ะของงานในสหรัฐและยุโรปเนี่ยก็จะหายไปแล้วก็แทนที่ด้วย AI ในบางระดับด้วยนะคะ
ครับ
ประมาณ1ใน4ของงานทั้งหมดค่ะก็จะสามารถทำได้โดย AI ค่ะอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะเขาก็บอกว่า มีการคาดการณ์ว่านักบินผู้ช่วยเนี่ยค่ะอาจจะมีการใช้
อืม
AI นะคะเข้ามาแทนที่นักบินผู้ช่วยด้วยค่ะคุณเอทราบไหมคะว่ามีงานอะไรบ้างที่น่ากลัวแล้วก็น่าสั่นคลอนบ้างค่ะ
ครับ โอ้โฮเท่าที่ดูเนี่ยหลายงานเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับแต่เท่าที่ผมฟังมาเนี่ยก็หมายความว่า AI เนี่ยสามารถที่จะมาทำงานแทนมนุษย์ได้เกือบๆจะ100%นะครับของมนุษย์เลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ที่เห็นชัดๆตอนนี้นะคะสแกมเมอร์ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มที่จะมีการเอา
อ๋อครับ
AI นะคะเข้ามาแทนที่แล้วนะคะ แล้วก็
ครับ
มีพิธีกรค่ะ แล้วก็ผู้ประกาศข่าวนะคะในทีวีโทรทัศน์หลายช่องนะคะในต่างประเทศค่ะ
อ๋อ ครับ
มีการนำ AI มาใช้แทนแล้วค่ะ รวมไปถึงพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยนะคะที่นำเอา AI เนี่ยมาใช้แทนนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีพวกตัวแทนบริการลูกค้านะคะในการโต้ตอบนะคะกับลูกค้านะคะซึ่งทำผ่านโทรศัพท์นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะทำโดย
อืม
FaceTime นะคะโดยการทำ ภาพเป็น AI ซึ่งเหมือนคนจริงๆค่ะคุณเอ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามนะคะได้อย่างชัดเจนแล้วไม่ต้องโอนกันไปโอนกันมานะคะให้ปวดหัวเหมือนมนุษย์ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะตำแหน่งพนักงานต้อนรับนะคะก็ยังมีการใช้
อืม
AI ค่ะเข้ามาทดแทนนะคะซึ่งในหลายๆบริษัทเนี่ยก็ได้เริ่มนะคะมีการเอา AI เนี่ยค่ะเข้ามาพูดคุยกับแขกนะคะแล้วก็ลูกค้าได้ด้วยแล้วก็ไม่มาต่อรอต่อเถียงหรือว่าทะเลาะกับลูกค้าด้วยนะคะ
อืม ครับ
มีความอดทนเป็นเลิศนอกจากนี้ค่ะพนักงานบัญชีค่ะก็ถูกนำมาใช้นะคะทดแทนด้วย
<chuckles>
AI ค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการให้บริการนะคะในรูปแบบ
อืม
Cloud AI นะคะเพื่อที่จะช่วยรวบรวมจัดเก็บนะคะแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทางด้านของการเงินได้อย่างถูกต้องแม่นยำกว่าการจ้างพนักงานมหาศาลเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ
อืม ครับ
ระบบปัญญาประดิษฐ์นะคะก็ยังสามารถนำมาแทนที่งานบริการบางประเภทได้นะคะรวมไปถึงงานในด้านของสายอุตสาหกรรมด้วยนะคะรวมไปถึง telemedicine
อืมครับ
นะคะในการที่จะโต้ตอบพูดคุยนะคะในเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของบริการสุขภาพด้านทุติยภูมิต่อไปนะคะนอกจากนี้นะคะภาคเกษตรกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมนะคะก็ในประเทศที่จีนเนี่ยแทบจะเอา
อืมครับ
AI เนี่ยเข้ามาแทนที่นะคะเอาหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาแทนที่คนทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็คาดหวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะในการจ้างงานค่ะเนื่องจากว่า
อืม
AI เนี่ยเข้ามาแทนที่นะคะในความต้องการพนักงานในด้านอื่นๆด้วยนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญบางประเภทในอุตสาหกรรมค่ะเช่นทางด้านของคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
AI ก็สามารถเข้ามาเขียนโปรแกรมนะคะแล้วก็เข้ามาแทนที่นะคะกลุ่มทางด้านของผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ได้แล้วด้วยค่ะ
อืม ครับโอ้ก็ถือว่าหลากหลายอาชีพนะครับที่อาจจะต้องสั่นคลอนได้เพราะว่า AI เนี่ยเข้ามาแทนที่จริงๆล่าสุดครับอาจารย์ครับผมมีโอกาสนะครับได้เห็นเรื่องของ AI ที่ทำงานที่ไม่น่าเชื่อครับอาจารย์ครับว่า AI เนี่ยมันฉลาดฉลาดจริงๆครับอาจารย์ครับนักแต่งเพลงต้องสั่นคลอนแล้วนะครับอาจารย์ อย่าง ผมเห็นตัวอย่างมาครับว่าเขามีการนำประโยคที่เป็น keyword ที่ต้องการแต่งเพลงเนี่ยเอาสัก3ประโยคก็พอครับอาจารย์ครับ แล้วก็เราก็เลือกทำนองเอาเองอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วเราก็ให้ AI แต่งเพลงครับอาจารย์ครับไม่น่าเชื่อนะฮะแต่งเพราะมากนะครับแล้วก็ความหมายดีด้วยนะครับอาจารย์ ไปถึงขั้นนั้นแล้วนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะก็ยังมาทำงานอาร์ตงานศิลปะได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอได้อีกต่างหากนะคะ
อ๋อใช่ครับ โอ้โฮ <chuckles> ครับ
แต่คุณเอรู้ไหมคะว่างานอะไรที่
ครับ
AI เนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่ได้ยากหรือว่าได้ช้าหรือว่าไม่ได้
อื้อฮือถ้าให้มองเนี่ยนะครับอาจารย์ครับน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องใช้ความเป็น จิตวิญญาณของมนุษย์ที่ AI อาจจะน่าจะเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเรื่องของวงการการศึกษาไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะเพราะว่าครูเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
นอกจากจะให้ความรู้อย่างเดียวแล้วนะคะก็ยังต้อง empower นะคะหรือเสริมสร้างพลังอำนาจให้เด็กด้วยคอยแก้ไขปัญหาคอยสังเกตสังกาปัญหาของเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะครูอาจารย์เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นอาชีพที่
อา ครับ
AI ค่ะเข้ามาแทนที่ได้ยากอะนะคะ
ครับ
แล้วก็พยาบาลค่ะ
อื
ก็คือ
ม
ทางด้านของสายหมอสายการแพทย์พยาบาลนะคะสายทางด้านของสาธารณสุขค่ะ
ครับ
AI ก็อาจจะเข้ามาทำหน้าที่แทนได้ยากนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกนักบำบัดนะคะนักจิตบำบัดนะคะจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อื ม ครับ
ซึ่งก็ต้องอาศัย consent เนาะหรือว่า
อืมๆ
อาศัยทางด้านของดุลพินิจนะคะในการที่ขอ
ครับ
consent จากคนนะคะในการดำเนินการรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยการใช้คนเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าในทางด้านของ ethics นะคะในการพูดคุยนะคะหรือว่าในการบำบัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านของทรัพยากรมนุษย์นะคะ AI ก็อาจจะเข้ามาแทนที่ได้ยาก
อื
แล้วก็ที่สำคัญนะคะสาขาของมหาวิทยาลัยนะคะ
ม ครับ
ธรรมศาสตร์นะคะคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ
ครับ
การผลิตนักสังคมสงเคราะห์นะคะแล้วก็ตัวนักสังคมสงเคราะห์เองนะคะก็
อืม ครับ
เป็นหน้าที่นะคะของคนที่ต้องทำงานร่วมกับมนุษย์ต้องมีความเข้าอกเข้าใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะ
อืม ครับ
รวมไปถึงการส่งต่อเคสนะคะการหาเครือข่ายนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ AI เนี่ยทำงานได้ยากนะคะแล้วก็กลุ่มของ
อืม
CSR นะคะการสร้างแบบสัมพันธ์นะคะกับชุมชนมวลชนอย่างเงี้ยนะคะก็ยังเป็นสาขาอาชีพที่
ครับ อืม
AI เข้ามาทำหน้าที่แทนได้ยากเช่นเดียวกันค่ะ
อืมครับพอพูดถึงเรื่องราวของประโยชน์ของ AI แน่นอนแหละครับอาจารย์ครับว่ามันก็มีเรื่องราวของสิ่งที่จะตามมามีบวกก็ต้องมีลบเป็นธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับอาจารย์ครับอย่างเช่นเหล่ากลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้ AI ปลอมเสียงเสมือนเลยนะครับบางทีปลอมหน้าปลอมตาก็ยังได้อยู่นะครับอาจารย์ครับเราก็ต้องดูแลแล้วก็ระวังยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
จริงๆนะคะในเรื่องของ scammer นะคะหรือว่ามิจฉาชีพค่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเห็นนะคะในสื่อ Social Media นะคะหลายๆอันเหมือนกันค่ะที่
ครับ
มีการเอาเสียงของเราค่ะแล้วก็หน้าตาของเราเนี่ยนะคะแต่ว่าแปลงคำพูดแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปหลอกขอยืมเงินคนอื่นได้
อืม ใช่ครับ
หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็มีการเอาคนดังๆอะค่ะแล้วก็เสียงของเขาเนี่ยค่ะ มาตัดต่อนะคะแล้วก็แปลงเสียงแล้วก็แปลงหน้าตาของเขาแล้วก็การขยับปากของเขาเนี่ยนะคะให้ดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะในการชักจูงโน้มนำนะคะหรือว่าให้พยายามที่จะชักจูงคนเนี่ยให้ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันแล้วการผลิต robot ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ข้อดีค่ะคือมันก็เข้ามาช่วยเหลือมนุษย์เนาะอาจจะทำหน้าที่ในการดูแลเด็กสอนการบ้านลูกเลี้ยงสุนัขทำความสะอาดบ้านนะคะให้อาหารปลาอะไรเงี้ยนะคะตัดแต่งต้นไม้
อืม อา ครับ
นะคะแต่ว่า ในอนาคตก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะว่าถ้าคนเอามาใช้ในเรื่องที่มัน dark side หรือว่าเรื่องที่มัน
อื ม
negative ยกตัวอย่างเช่นการเอา robot เนี่ยไปปล้นธนาคารอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการเอา
ครับ
robot เนี่ยไปก่ออาชญากรรมนะคะหรือว่าไปก่อเหตุกราดยิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือว่าถ้ามีการใช้
อืม
robot นะคะเป็นเครื่องมือของพวกอาชญากรสงครามหรือว่าพวกที่แบบทำการอาชญากรรมอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ อืมครับอาจารย์ครับถ้ามองแล้วเนี่ยอย่างคำว่า human เนี่ยมันยังมี error นะครับอาจารย์ AI มี AI error บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ล่าสุดนะคะคุณเอก็ได้ยินข่าวเหมือนกันค่ะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะคะมีการใช้กุญแจเนี่ยนะคะเปิดแล้วอยู่ดีๆเนี่ยคือรถไฟฟ้าที่จอดอะค่ะอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยใช้กุญแจเนี่ยเปิดไม่ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ทั้งชั้นเลยค่ะ
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าอาจจะมีมิจฉาชีพค่ะที่ทำการแฮ็กนะคะแล้วก็รบกวนค่ะด้วยระบบนะคะสัญญาณเลเซอร์ของกุญแจเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำให้กุญแจของรถทั้งชั้นเนี่ยเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันค่ะว่าถ้ามีการใช้วิธีการแบบเนี้ยเนี่ยนะคะเข้ามาในการที่อยู่ดีๆก็มาควบคุมรถนะคะหรือว่ามาแฮ็กนะคะหุ่นยนต์ของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้มาก่อเหตุอาชญากรรมนะคะหรือว่าเข้ามาในบ้านโดยที่ทำการแฮ็กหุ่นยนต์ที่เป็นพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เข้ามาขโมยของได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
มันก็น่ากลัวเหมือนกันว่าถ้ามันตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพหรือว่าผู้ที่ทำการก่อวินาศกรรมบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นแบบหอบหิ้วระเบิดแล้วก็ไประเบิดตึกอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกัน
ม อาชญากรรมอืม ครับ ครับก็แน่นอนแหละครับว่ามีด้านบวกก็ต้องมีด้านลบนะครับในเรื่องราวของ AI เนี่ยใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ดีทีเดียวนะครับ AI ไม่ต้องจ่ายค่าแรง AI ไม่ต้องพักผ่อน AI สามารถที่ทำงานได้ตลอดเวลาที่เราต้องการนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าแน่นอนแหละครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีขีดจำกัดของมันและที่สำคัญนั้นมันก็ต้องมีในส่วนของการที่เราจะใช้ประโยชน์จาก AI แล้วก็การที่เราอาจจะโดน AI เนี่ยนะครับใช้ประโยชน์จากตัวเราด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับเห็นว่าในส่วนของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้ก็กำลังที่เปิดรับสมัครด้วยใช่ไหมครับอาจารย์สำหรับนักศึกษาในช่วงนี้มีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะบอกกล่าวให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ ก็ได้มีการเปิดหลักสูตรนะคะ ปริญญาตรีค่ะ ภาคภาษาไทยนะคะ ที่รังสิตนะคะ แล้วก็ลำปางนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครนะคะ
ครับ
รอบแรกอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสมัครได้
ครับ
แล้วก็หลักสูตรปริญญาตรีค่ะ หลักสูตร Social Policy and Development นะคะ
ครับ
นโยบายสังคมและการพัฒนาสังคมค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะ
ครับ
ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
รวมไปถึงหลักสูตรปริญญาโทนะคะ แล้วก็ปริญญาเอกนะคะ ซึ่งเป็นภาคพิเศษของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 02 ค่ะ 696 5502 นะคะ 02 696 5502 ค่ะ
ครับก็สามารถไปสมัครเรียนกันได้แล้วก็แอบกระซิบไปว่าผมก็เป็นศิษย์เก่าของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ก็จะเก่งอย่างนี้นะคะ
<laughs> ครับเอาละครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านคงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ด้วยนะครับทาง YouTube Rtarf Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่กระทรวงกลาโหม ขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดชินวรารามวรวิหาร ในวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เวลา 14 นาฬิกา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน หรือธนาคารกรุงไทยจำกัด
กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th